ครับสวัสดีครับคลิปนี้ก็เป็นการ ถ่ายทอดนะครับให้ชมนะครับ ก็คือ ผมก็ได้ทำลูก งูขาวนะครับ ตัวแรก เลย ในชีวิตของผมนะตัวเนี้ยนี่ครับ อันนี้ก็คือ เป็น Super Lesser นะครับ ก็คือหรือว่าเรียกว่า Blue Eye Lucy ก็ได้นะครับ เพิ่งเกิดเลย เพิ่งเกิดวันนี้เลย นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Banana Lesser ตัวนี้ผมเห็นจมูกแวบๆ ไม่ Banana ก็อาจจะเป็น Banana Lesser ก็ได้นะครับ ที่มาของ เจ้างูขาวตัวนี้นะ อันนี้ตัวพ่อเนี่ยครับ ตัวพ่อก็คือ Banana Lesser สีเป็นงี้สวยนะ ตัวแม่เขาคือ Lesser เป็นงี้ฮะ สองตัวนี้ผสมกันนะครับ 25% ก็จะออกมาเป็นงูขาว นี่ครับ เป็น Super Lesser นะครับ ดูนะครับ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า ตัว Banana Lesser ก็มีเชื้อของ Lesser อยู่แล้วครึ่งหนึ่ง แล้วก็มีเชื้อ Banana ด้วย แล้วก็อันนี้ก็คือ Lesser แท้ตัวเมียนะฮะ คู่นี้เลย ผลที่เป็นไปได้ก็คือ 25% นะฮะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ Super Lesser หรือ Blue Eye Lucy นะ ชื่อย่อ Blue Eye Leucistic ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีอะไรมั่ง อีก 25% ก็จะเป็น Banana Lesser ตัวนี้ แล้วอีก 25 ก็จะเป็นอะไร Banana ธรรมดา ไม่ก็ Banana Lesser ก็ได้นะครับ เพราะตัวนี้ยังไม่เห็นนะฮะ แล้วก็ ถ้ามี4ฟองอีกตัวหนึ่ง 25% ก็อาจจะเป็น Lesser ธรรมดา เอาง่ายๆครับ 2 ตัวนี้รวมกัน ลูกที่ได้นะครับ ก็จะมี Banana ธรรมดา Banana Lesser แล้วก็ Super Lesser สีขาวนะครับ แบบนี้ แล้วก็อีกอันหนึงก็ Lesser ธรรมดานะที่เป็นไปได้นะครับ ของเปอร์เซ็นต์ที่จะออกของลูกคู่นี้นะครับ โอเคครับ ก็งูขาวตัวแรกของชีวิตนะฮะ ที่ผมทำมา เพราะว่าตอนแรกก็ ไม่ได้ใส่ใจมอฟงูขาวเท่าไหร่นะฮะ ไปสนใจสายอื่นมากกว่า โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดซับ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ครับ สวัสดีครับ